จับตาไครเมียอาจเป็นหมากตัวแรกที่ผู้นำรัสเซียเดินเกมรุกคืบยึดยูเครน เดนมาร์กยังครองแชมป์ประเทศที่มีความสุขที่สุด ขณะที่ไทยอยู่อันดับ สามสิบหก จากนั้นติดตามกระแสการท่องเที่ยวแบบเปลือยที่กำลังมาแรง โดยเฉพาะในแถบลาตินอเมริกา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะกระแสโลกค่ะ
ครับผมการที่รัสเซียนะครับสามารถผนวกเอาเขตปกครองตนเองไครเมียมาเป็นของตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วยุโรปแล้วก็เลยไปไกลถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับหลายคนก็เลยมีความเชื่อนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนั้นจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะครับเป้าหมายต่อไปของเขานั้นก็คือการฮุบเอายูเครนทั้งประเทศนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะนั่นก็ทำให้ยุโรปนะคะ แล้วก็สหรัฐเนี่ยทนไม่ได้ค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยก็มีการออกมาตรการคว่ำบาตรมาจัดการกับรัสเซียแล้ว
อืมครับ
สิ่งที่ตามมาล่ะค่ะ ก็คือความเดือดร้อนของคนในยุโรปที่อาจจะขาดแคลนพลังงานเชื้อเพลิงค่ะ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่ขายก๊าซแล้วก็น้ำมันให้แต่คาดกันว่านี่จะเป็นความเดือดร้อนแค่ระยะสั้นเท่านั้น
อืม
แต่ว่าในระยะยาวค่ะ คนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือคนรัสเซียเองเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยก็ผูกติดกับประเทศในยุโรปค่อนข้างมากเลย
ครับ อืม
เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันต่อค่ะ
ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเขตปกครองตนเองไครเมียนั้นไม่ต้องตกปกครองตัวเองอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเพิ่งประกาศให้ไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับและด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ทั้งสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยตอบโต้ด้วยการออกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับโดยเริ่มที่การสั่งอายัดทรัพย์ของบรรดาคนที่อยู่ใกล้ชิดกับนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียนะครับโดยหวังที่จะกดดันให้นายปูตินเนี่ยเดือดร้อนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจากนั้นก็จะมีการระงับการทำธุรกรรมต่างๆกับรัสเซียต่อไปโดยเฉพาะพวกธุรกิจธนาคารของรัสเซียนี่คือเป้าหมายอันดับต้นๆเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ มาตรการนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าคนที่จะได้รับผลกระทบไปเต็มๆค่ะ ก็คือบรรดาประเทศในยุโรปนั่นเองที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะนายคาร์ลบินนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนก็ให้ความเห็นว่าความเดือดร้อนของชาวยุโรปค่ะจะกินเวลาไม่เกิน สองถึงสาม ปี โดยในระหว่างนั้นผู้คนในยุโรปก็จะเริ่มปรับตัว แล้วก็หาแหล่งพลังงานใหม่ค่ะจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งละค่ะ
อืมครับ ครับและถ้าเกิดเรามองกันเฉพาะแต่ประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ยี่สิบเจ็ด
อืม
ประเทศนะครับผู้คนในกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรเนี่ยน้อยมากๆนะครับเพราะว่ามีการพึ่งพาพลังงานของรัสเซียเนี่ยน้อยกว่าประเทศในแถบยุโรปตะวันออกนะครับแต่ในทางกลับกันครับรัสเซียเนี่ยกลับต้องพึ่งพาประเทศในกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
อี ยู มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่รัสเซียผลิตก็จะส่งเข้าไปขายในกลุ่ม
อืม
อี ยู เนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับถ้าถูก มีมาตรการคว่ำบาตรอย่างแบบเต็มรูปแบบเนี่ยสินค้าก็จะถูกห้ามขายเม็ดเงินมหาศาลที่เคยหลั่งไหลเข้าประเทศรัสเซียเนี่ยก็จะหยุดชะงักลงทันทีนะครับคราวนี้เราก็จะได้เห็นคนรัสเซียเนี่ยเดือดร้อนกันแบบทั่วทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าคำถามนะคะก็คือว่าการรวมพลังกันค่ะระหว่างสหรัฐกับทวีปกับประเทศในยุโรปเนี่ยจะสามารถขัดขวางประธานาธิบดีปูตินไม่ให้เดินหน้ายึดประเทศหรือว่ายึดเมืองคนอื่นได้หรือเปล่าค่ะคือบางคนเนี่ยก็บอกว่าน่าจะได้ค่ะเพราะว่าประธานาธิบดีปูตินจะได้รู้สึกสำนึกว่าการยึดครองไครเมียหรือว่าการรุกรานยึดยูเครนทั้งประเทศนั้นเนี่ยตัวเขารวมถึงรัสเซียด้วยจะต้องจ่ายด้วยราคาแสนแพงค่ะเพราะว่าจะถูกโดดเดี่ยวแถมค้าขายกับใครเนี่ยก็ลำบากเหลือเกินค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมครับ อืมใช่ครับล่าสุดนะครับทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนเนี่ยก็ยังออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถึงแม้ยุโรปกับสหรัฐจะไม่ใช้มาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียแต่รัสเซียเนี่ยก็ยังจะได้รับผลกระทบในทางลบอยู่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็ต่างมองว่ารัสเซียเนี่ยเป็นพวกที่ชอบทำตัวเกเรนะครับแล้วก็ระรานชาวบ้านไม่ทำให้ไม่มีใครเนี่ยไว้ใจนะครับเพราะว่าคาดเดาไม่ถูกเลยว่ารัสเซียเนี่ยจะมาไม้ไหนอีก
อืมค่ะ อืม ค่ะ
และนั่นก็จะทำให้นักลงทุนนะครับไม่กล้าที่จะเข้าไปทำธุรกิจในรัสเซียอีกต่อไปเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าสิ่งที่นักลงเอ่อสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยเขากลัวที่สุดนะครับก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือประเทศไทยของเรานี่แหละครับมีแต่ความขัดแย้งจนตอนนี้นี่ต้องบอกว่านักลงทุนต่างชาตินี่หนีกันไปเยอะแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ คราวนี้ค่ะกลับมาดูเรื่องของไครเมียกันอีกครั้งหนึ่งค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนนะคะบอกว่าการยึดไครเมียเนี่ยเป็นเพียงการเดินหมากตัวแรกของประธานาธิบดีปูตินเท่านั้นเองคือไครเมียเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าการโหมโรงเท่านั้นส่วนเป้าหมายหลักของผู้นำรัสเซียค่ะก็คือการยึดยูเครนทั้งประเทศเลยมาเป็นของตัวเองเนื่องจากทั้งคำพูดแล้วว่าและการกระทำนะคะของประธานาธิบดีปูตินเนี่ย
อืมครับ ครับ อืม
บ่งบอกชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะไม่หยุดอยู่แค่ไครเมียเท่านั้นค่ะ
อืมครับแล้วที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เห็นการเดินเกมของผู้นำรัสเซียที่ทำกับยูเครนนะครับโดยเริ่มต้นด้วยการใช้อำนาจทางเศรษฐกิจนะครับสั่งไม่ให้นายวิกเตอร์ยานูโควิชอดีตประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ย
อืม อืม
ไปขอความช่วยเหลือจาก อี ยู นะครับแต่ต้องมาขอเงินจากรัสเซียเท่านั้น
ค่ะ อืม
ก็เลยเป็นต้นเหตุของการเกิดการประท้วงขึ้นมานะครับครั้งใหญ่เลยจากนั้นก็ตามมาด้วยแผนสองของรัสเซียนะครับก็คือการบ่อนทำลายสร้างความปั่นป่วนให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็นำมาซึ่งการโค่นอำนาจนายยานูโควิชซึ่งรัสเซียเนี่ยก็ใช้เป็นข้ออ้างในการส่งทหารเข้าไปในยูเครนโดยบอกว่าเข้าไปเพื่อปกป้องคนเชื้อสายรัสเซียนะครับในยูเครนแล้วก็จบลงด้วยการที่ไครเมียเนี่ยตกอยู่ในมือของเอ่อตกอยู่ในมือของรัสเซียแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม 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 ค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดค่ะ
ครับ
ก็คือประธานาธิบดีปูตินเนี่ยพร้อมที่จะทำตามแผน สาม ตลอดเวลาเลยคือแผน
อืม
สาม ที่ว่านี้ค่ะ ก็คือการใช้กำลังทหารนั่นเอง
อืมครับ
อย่างที่ไครเมียค่ะ แม้ว่าจะไม่มีการปะทะกันอะไรรุนแรง แต่ว่ารัสเซียเนี่ยก็ส่งกองทัพเข้าไปยึดครองจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญของไครเมียเนี่ยเกือบจะเรียกได้ว่าทุกที่เลยละกัน
ครับ
แบบว่าพร้อมที่จะถล่มใครก็ตามค่ะ ที่คิดจะขวางทางรัสเซีย ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ผลอย่างดีค่ะ เพราะว่ารัฐบาลยูเครนเนี่ยที่ตอนแรกนะคะประกาศว่าจะสู้หัวชนฝาเลยเพื่อที่จะปกป้องไครเมียอย่างสุดความสามารถแต่พอถึงเวลาค่ะ
ครับ
เอาเข้าจริงๆแล้วก็สั่งอพยพทั้งทหารแล้วก็ประชาชนของตัวเองออกจากไครเมียแบบยอมจำนนค่ะ
อืม ครับและมาถึงตอนนี้นะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเขาอยากได้อะไรเนี่ย
อืม
รับรองได้ไม่มีใครกล้าขัดขวางเขานะครับแม้แต่สหรัฐเองก็ยังบอกว่าจะไม่มีการใช้กำลังทหารกับรัสเซียแน่นอนแต่ทุกอย่างก็ยังไม่หมดหวังไปเสียทั้งหมดนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเรายังพอที่จะพึ่งพามาตรการคว่ำบาตรได้บ้างแม้ว่าตอนนี้ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยจะยังเสียงแข็งอยู่นะครับว่าไม่สนใจมาตรการคว่ำบาตรแต่เชื่อว่าในเวลาอีกไม่นานแหละครับเมื่อพิษของการคว่ำบาตรเนี่ยเริ่มออกฤทธิ์ถึงตอนนั้นแหละครับรัสเซียอาจจะต้องยอมอ่อนข้อนะครับทำตามที่ประชาคมโลกต้องการและหมากของผู้นำรัสเซียนี่ก็อาจจะพลิกจากฝ่ายรุกเป็นฝ่ายรับก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าคำคาดการณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนเนี่ยจะเป็นเหมือนการมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า
อืมครับ
เพราะว่าถ้าพูดถึงประธานาธิบดีปูตินเนี่ยดูเหมือนเขาจะไม่ใช่คนที่ยอมใครง่ายๆเสียด้วยค่ะ
อืม อืมครับแต่บุคลิกแล้วก็แนวคิดของคุณวลาดิเมียร์ปูตินนี่ก็ชัดเจนมาหลายครั้งแล้วนะครับล่าสุดนี่ก็ไครเมียอีกนะครับที่บอกว่าไปยึดแล้วก็ฉันจะยึดอะไม่มีสนใจอะไรแม้แต่มีการออกมาตรการคว่ำบาตรฉันก็ไม่สนเหมือนกันนะครับเอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
อืม อืมค่ะ อือหือ อืม ค่ะ